แม่จื้อแม่ศรีจันทร์ ณ ลำปาง อยู่บ้านตะล้อ ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง อายุได้จะ 70 แล้วเจ้า
แม่ทองอ้วน ฉินชัยพัฒน์ อายุแม่ได้ 64 ละ
วันนี้จะมาอู้เรื่องกระดาษสา มันตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วเนาะ สมัยแต่ก่อนนี่เปิ้นจะทำหลังจากทำนาแล้ว เป๋นงานอดิเรก งานเสริม มาเป๋นกระดาษช้อน กระดาษเช็ดมีดเช็ดเขืองอะหยังพวกเนี้ยนะ แต่ต่อมาก็เปิ้นมาส่งเสริมหื้อใจ๊โซดาไฟ คลอรีน แต่ก่อนนี่มันจะใจ๊อันขี้เถ้า เถ้าไม้ตี้เฮาดังไฟนี่นะ แต่ต่อมาเปิ้นก็มาส่งเสริม ว่าก๋าเยียะเถ้าน่ะมันจ๊า มันต้มมันจ๊า แต่เปิ้นจะมาใจ๊โซดาไฟ เปิ้นก็มีแม่นายจูนเปิ้นของจังหวัดเนี่ย เปิ้นมาส่งเสริม
ปิยดา จื้อแต๊เปิ้น
หื้อมาใจ๊โซดาไฟ ใจ๊ผงฟอกอย่างเอี้ย แล้วก็เปิ้นก็หาตลาดหยังมาหื้อ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เลยก๋ายเป๋นอาชีพหลักไปเหียเนาะ แต่ก่อนเป๋นอาชีพเสริมเจ้า จากขี้เถ้านี่หลายชั่วโมง แต่โซดาไฟนี่ประมาณชั่วโมงเดียว และความปลอดภัยนี่
ขี้เถ้า
ขี้เถ้าปลอดภัยเยอะ เพราะมันมีสารพิษ กระดาษสามีอยู่ อู้เถิงย้อนไปเถิงสมัยก่อนนะ มันมีอยู่ประเภทเดียวนะ จะไปใจ๊เป๋นไส้เทียนเนาะ แล้วก็เอาไปใจ๊ตี้เปิ้นใจ๊เขียงหมู ตี้เปิ้นใจ๊เจ็ดมีดเจ็ดเขียงอย่างเนี้ย แม่เยียะมากระดาษสามาตั้งแต่แม่น้อยๆ อายุ 14 15 จ้วยป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเปิ้นทำ เนี่ยก็ได้มาจาก อาชีพนี้ก็ได้มาจากบรรพบุรุษของเฮาเนาะ ตี้เปิ้นสอนมา เปิ้นเยียะปาเฮาเยียะมาเอี้ยนะ มันมีคนทำกระดาษสาหลายๆ หมู่บ้านตี้เฮาเอาไปส่งหื้อเปิ้นแตะเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันมีทำครอบครัวใผครอบครัวมันเหีย บ่าเดี่ยวตี้เปิ้นยังทำกระดาษสาอยู่นี่ก็เหลืออยู่สี่โรงตี้ทำอยู่ตึงวันนี้เนาะ ก็ขั้นตอนแรกก็ได้เยื่อสามาเนาะ เยื่อสาปอแห้งมา ก็เอามาแจ้น้ำหนึ่งคืน แจ้น้ำหนึ่งคืนเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็มาละ เอาออกจากนี่มาก็ใส่หม้อต้ม ใส่โซดาไฟเข้าไป แล้วก็ต้มหื้อมันสุกได้ตี้ แล้วก็ตักออกใส่บ่อเดิม แล้วก็มาล้างหื้อสะอาด ล้างสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือมาฟอกขาว หื้อมันเยื่อมันขาว ฟอกโดย ไฮโดรเจน ก็ต้มต๋ามเดิมนั่นน่ะ ต้มหื้อมัน แต่มันต้มบ่ค่อยเมินเหมือนตี้ครั้งแรกเนาะ มันขาวสะอาดดีแล้วกา ขั้นตอนต่อไปก็ตักออกใส่น้ำใสๆ แล้วก็ล้างสักสองสามเที่ยว หื้อมันสะอาด ขั้นตอนต่อไปเอามา แล้วก็มาคัดส่วนตี้เกินออก ตี้เหลืองๆ ดำๆ หยังออก หื้อเหลือแต่ตี้เนื้อขาวๆ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำกระดาษสา เฮาก็เอามาปั่นในเครื่องโม่ เอาเยื่อสามาปั่นจ๋นละเอียด จะปั่นใส่สีหรือว่าใส่หญ้าขาวก็แล้วแต่เฮา แล้วก็เฮาก็ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ไปใส่บ่อ ใส่บ่อแล้วเอาตะแกรงไปตักขึ้นมาจะเป๋นกระดาษช้อนหรือเป๋นเบอร์อะหยังก็แล้วแต่เฮา เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้วแต่ลูกค้าเปิ้นจะสั่งความหนาความบางของมัน เบอร์ 1 นี่มันจะบาง เบอร์ 2 นี่หนาขึ้นหน้อย เบอร์ 3 นี่จะหนาขึ้น เบอร์ 4 นี่คือเบอร์ 0 เบอร์หนาสุด ช้อนมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เอามาตากแดด ตากแดดประมาณ ถ้ามันแสงแดดดีก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็เก็บได้ เอาไปแกะออกแล้วก็เอามาช้อนแหมใหม่ ทำเป๋นหมุนไปหมุนมา หลังจากตี้แกะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอาขายออกไปนี่เปิ้นก็ แล้วแต่เปิ้นจะไปทำถุง ทำอัลบั้ม ทำโบ ทำกระเป๋า ทำอะหยังได้หมด เป๋นดอกแต่งดอกอะหยังได้หมด บ้านเฮานี่ก็ทำดอกกลุ่มของผู้สูงอายุอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ แต่ตี้ทำเป๋นส่วนตั๋วนี่ก็มี ทำดอกไม้แต่งงานเนี่ย งานขาวดำ งานอะหยังเนี่ย มี